สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคดีๆนะครับ เกี่ยวกับการโพสต์ Facebook นะครับ โพสต์สตอรี่ใน Facebook นะครับ ให้โพสต์ยังไงนะครับ ไปที่ IG ด้วยนะครับ ก่อนอื่นเราไปดูการตั้งค่าก่อนนะครับ ไปที่สตอรี่นะครับ ไปที่รูปฟันเฟืองนะครับ ครับ เราจะเห็นด้านล่างว่าแชร์ไปยัง Instagram นะครับ เสมอ อันนี้มัน off ไว้นะครับ เรากด on นะครับ หลังจากเรากด on แล้วนะครับ ทีเราเลื่อนลงมาด้านล่าง จะมีปรากฏรายการนะครับ แชร์ไปยัง IG เรานะครับ จะปรากฏชื่อนะครับ IG เรานะครับ ทีนี้ผมจะมาลองแชร์ดูนะ ว่ามันจะไปจริงหรือเปล่านะครับ กดย้อนกลับนะครับ ให้เรามาเลือกนะครับ ผมเลือกเป็นข้อความนะครับ จะพิมพ์คำว่าทดสอบนะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะ ก็จะมีนะครับ รูปไอคอนนะครับ ตรงปุ่มแชร์นะครับ จะมี Facebook กับ IG นะครับ อยู่คู่กันนะครับ ผมแชร์เลยนะครับ ลองแชร์นะครับ ปุ๊บ โอเค ไปแล้ว เรากลับดูหน้าหลักนะครับ ของ Facebook นี่นะฮะ ปึ๊บ นี่นะครับ มาแล้วนะครับ โอเค อันนี้ผมจะออกไปดูใน IG นะครับ ว่าใน IG นี่มาไหมนะครับ ไปที่ IG ไปที่ Story เราดูนะครับว่าที่เราโพสต์ Story ของ Facebook ตอนนี้ได้โพสต์มายัง Story ของ IG เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้หวังว่ามีประโยชน์นะครับ กับเพื่อนๆ ถ้าใครคิดว่ามีประโยชน์นะครับ แชร์บอกต่อเพื่อนๆได้นะครับ ฝากกดหัวใจ กดติดตาม และคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ